มาถึงเรื่องราวของประเด็นร้อนต่อไปทีนี้ครับจากเรื่องราวของมิสแกรนนะครับ เรื่องราวของมิสแกรนครับเราไปต่อทีนี้ครับ ไปต่อ ก็จะเป็นประเด็นร้อนนะครับ ก็คือเรื่องราวของการแฉ ซึ่งลีลา การแฉของทนายนี้
This is a demonstration of Wirecast.
เขาก็มีชั้นมีเชิงนะ เขาไม่มีการเอ่ยชื่อนะครับไม่มีการเอ่ยชื่อแต่ว่าก็เล่าพฤติกรรมให้ฟังว่าเป็นอย่างนี้นะครับแต่ว่าเจ้าตัวเองก็จะร้อนเองว่าเขาหมายถึงใครครับนี่คือลีลาของทนายความนะครับมีการแฉพฤติกรรมแต่ว่าไม่บอกว่าใครทำครับ นี่ฮะดูสิฮะมีน้องคนหนึ่งมาปรึกษาว่าถูกรองหัวหน้าพรรคการเมืองพรรคใหญ่ลวนลามหอมแก้มกอดจูบจับก้นโดยไม่สมยอมครับเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะครับเพราะนักการเมืองคนนี้มีตำแหน่งหน้าที่ การงานใหญ่โต
This is a demonstration of Wirecast.
ผมได้แนะนำให้แจ้งความดำเนินคดีและก็เก็บหลักฐานไว้พร้อมหมดแล้วครับ นี่ทางด้านทนายความนะครับให้สัมภาษณ์ต่อทางด้านสื่อพูดแบบนี้ครับ ก็เหมือนกับเป็นการ discredit นะครับนะฮะ discredit แต่ไม่เอ่ยชื่อว่าหมายถึงใครครับแต่พอพูดคล้ายๆกับเป็นแม้แต่อักษรย่อไม่พูดนะครับนี่ชั้นเชิงของทนายความคนที่เป็นนักกฎหมายเขามีชั้นมีเชิงนะครับเราคิดธรรมดานี่ตามไม่ทันแล้วครับตามไม่ทัน เราไปดูกันนะครับจากทางด้านหนังสือพิมพ์
This is a demonstration of Wirecast.
Manager ออนไลน์ครับ โดยทางด้าน Manager ออนไลน์นะครับไปไหนแล้วล่ะนะฮะเดี๋ยวขอเวลาแป๊บหนึ่งครับ ขอเวลาแป๊บหนึ่ง ไปอยู่ที่หน้าไหนไม่รู้โอเคนะฮะ เจอแล้วครับผม โดยทางด้าน Manager ออนไลน์รายงานบอกว่านะครับจาก Facebook นะฮะจาก Facebook ของทนาย ชื่อว่าสิทธาเบี้ยบังเกิดนะครับ สิทธาเบี้ยบังเกิด
This is a demonstration of Wirecast.
แล้วก็เป็น เลขาธิการของมูลนิธินะฮะมูลนิธิทีมงานทนายประชาชน ของนายสิทธาเบี้ยบังเกิดครับหรือว่าทนายตั้มครับ ทนายความชื่อดัง โพสต์ข้อความระบุว่ามีน้องคนหนึ่งมาปรึกษาว่าถูกรองหัวหน้าพรรคการเมืองใหญ่ลวนลามหอมแก้มกอดจูบจับก้นโดยไม่สมยอมเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะครับเพราะว่านักการเมืองคนนี้มีตำแหน่งหน้าที่การงานใหญ่โตสร้างความน่าเชื่อถือให้กับตนเองโดยหลอกว่าจะพามาคุยเรื่องงานและก็สอนน้องเรื่องหุ้น เรื่องเศรษฐศาสตร์ครับแต่พอมาจริงกลับคุยแต่
This is a demonstration of Wirecast.
เรื่องเพศครับแม่เรียกว่าหน้าหม้อเลยนะครับแล้วก็มีการลวนลามต่างๆนานาครับ ซึ่งคุณแม่ของน้องได้มาปรึกษาผมทางไลน์ผมได้แนะนำให้แจ้งความดำเนินคดีและก็เก็บหลักฐานไว้หมดแล้วครับกลายเป็นที่ปรากฏว่าข้อความนี้ของ Facebook สิทธาเบี้ยบังเกิดนะครับกลายเป็นกระแสในโลกโซเชียลมีเดียจำนวนมากครับ และมีหนำซ้ำนะครับนายสิทธายังมีการโพสต์ข้อความเพิ่มเติมอีกนะฮะเรียกว่าเป็นการย้ำรอยแผลครับ ย้ำรอยแผลพรรคนี้นะครับพรรค แล้วก็มีพรรคจุดๆๆครับ
This is a demonstration of Wirecast.
คนนี้พ่อใหญ่มากดังระดับโลกว่างั้นครับพร้อมกับไอคอนรูปแมลงสาบครับแล้วกล่าวอีกว่าไม่ต้องห่วงเรื่องหลักฐานนะครับ ถ้าเผื่อมาหาทนายตั้มแล้วหายห่วงนี่เป็นการโปรโมตตัวเองด้วยนะฮะ และก็ล่าสุดนี้นายราเมศรัตนแขวงครับโฆษกพรรคประชาธิปัตย์ได้โพสต์ข้อความ บน Facebook ระบุว่า พี่น้องสื่อมวลชนโทรศัพท์มาถามผมเยอะมากทั้งสอบถามผ่านในกล่องข้อความใน Twitter และก็ใน Facebook ว่าจะมีการแถลงข่าวเรื่องรองหัวหน้าพรรคหรือ ไม่ ครับ
This is a demonstration of Wirecast.
ทางด้านคุณ ราเมศเองบอกว่าตอบไม่ได้จริงๆครับผมไม่ทราบว่าเป็นใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรครับแต่ถ้าเผื่อเป็นสมาชิกของพรรคประชาธิปัตย์ขอย้ำในหลักการสำคัญว่าไม่มีใครอยู่เหนือกฎหมายและก็ความถูกต้องของบ้านเมืองผิดว่าไปตามผิดถูกว่าไปตามถูกครับ นี่จากทางด้าน Manager ออนไลน์ครับว่าอย่างนี้ครับ ทีนี้ถามว่าแล้วเป็นใครที่ครับก็ปรากฏว่ามีคนที่ร้อนตัวทีนี้ครับนะมีคนร้อนตัว คนที่ออกมาร้อนตัวยืนยันอย่างนี้ครับ
This is a demonstration of Wirecast.
คนนี้นะฮะ คนนี้เป็นคนที่ร้อนตัวครับบอกว่ายืนยันว่าไม่ได้มีพฤติกรรมเช่นนั้นครับและก็ไม่เป็นความจริงทั้งสิ้น ตนรู้ตัวว่าทำอะไรลงไปและไม่ได้ทำในสิ่งที่มีการกล่าวหาทั้งนี้เห็นว่าเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับ ดูนะฮะ เรื่องที่เกิดขึ้นนะครับ ไม่ได้เป็นประโยชน์กับใครครับนี่ทางด้าน คนที่ร้อนตัวก็ออกมาแก้ตัวนะฮะแก้ตัวทีนี้เราไปดู ว่าคนนี้เป็นใครแล้วครับที่ออกมาร้อนตัวคนนี้เป็นระดับรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ครับ
This is a demonstration of Wirecast.
ชื่อว่านายปรินพนิชภักดิ์ครับ นายปรินพนิชภักดิ์รองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ และก็มีคุณพ่อนะครับก็คงจำได้คุณพ่อนี่ก็เป็นอดีตผอ. WTO ครับ โดยวันนี้ครับนายปรินพนิชภักดิ์รองหัวหน้าพรรคและหัวหน้าทีมเศรษฐกิจ ทันสมัยของพรรคประชาธิปัตย์ให้สัมภาษณ์กรณีที่นายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือว่าทนายตั้มนะครับ โพสต์ Facebook ระบุว่ามีรองหัวหน้าพรรคการเมืองใหญ่
This is a demonstration of Wirecast.
มีพ่อดังระดับโลกลวนลามหญิงสาวที่มาปรึกษาความรู้เรื่องเศรษฐศาสตร์ครับโดยไม่สมยอมโดยมีการวิจารณ์ว่าอาจจะเป็นนายปริน โดยนายปรินก็ยืนยันว่าไม่ได้มีพฤติกรรมเช่นนั้นครับและก็ไม่เป็นความจริงทั้งสิ้นตนรู้ตัวว่าทำอะไรลงไปและก็ไม่ได้ทำในสิ่งที่ ถูกกล่าวหาด้วย ทั้งนี้จะเห็นว่าเรื่องที่เกิดขึ้นไม่ได้เป็นประโยชน์กับใครดังนั้นจะขอชี้แจงทีเดียวโดยการแถลงข่าวขอเวลาภายในวันนี้หรือวันพรุ่งนี้จะ ออกมาชี้แจงนะครับ
This is a demonstration of Wirecast.
อย่างไรก็ตามขณะนี้ยังไม่ได้คุยกับนักกฎหมายหรือกับใครนะครับ นี่ทางด้านคุณปรินนะฮะพนิชภักดิ์ครับ ในขณะเดียวกันพอคุณปรินพูดอย่างนี้ครับทนายตั้มนะฮะก็ออกมาทีนี้ครับ บอกว่าลั่นยอมเสี่ยงครับนี่กลายเป็นเรียกว่าตอนนี้คนรู้จักทนายตั้มไปทั่วแล้วครับโดยไม่ต้องลงโฆษณาแต่ประการใดครับเพียงแค่ให้มีประเด็นเกิดขึ้นก็สามารถที่จะทำให้คนรู้จักทนายตั้มเป็นอย่างดีครับ เราไปดูกันทีนี้ครับ ในส่วนของทนาย ตั้มนะฮะ
This is a demonstration of Wirecast.
นี่ครับผมยอมเสี่ยงครับ ทนายตั้มว่าผมยอมเสี่ยง แฉรองหัวหน้าพรรคย้ำหลักฐานผมแน่นเหมือนงั้นครับผมนะฮะผมแน่น จากกรณีที่นายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือว่าทนายตั้มนะฮะ เลขาธิการมูลนิธิทนาย เลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชน ได้ออกมาเปิดเผยบอกว่ามีเหยื่อครับถูกรองหัวหน้าพรรคการเมืองพรรคใหญ่ลวนลามหอมแก้มกอดจูบจับก้นโดยที่เจ้าตัวไม่สมยอมครับจนกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางนั้นครับ
This is a demonstration of Wirecast.
ล่าสุดวันนี้ครับทนายตั้มครับได้ออกมาโพสต์ข้อความระบุว่านะครับ อัปเดตข่าวเบื้องต้น รองหัวหน้าพรรคดังกล่าวรองหัวหน้าพรรคคนดังกล่าวครับมีพฤติกรรมครับชอบลวนลามเด็กสาววัย18 ปีโอ้ ชอบอ้อๆนะฮะถ้าเผื่อ80 ปีนี้คือไม่เกี่ยวแล้วนะครับหรือว่า25อัพก็ไม่เกี่ยวเอาเฉพาะที่เป็น18 ปีเหยื่อติดต่อเข้ามาในไลน์สิทธา Law Firm นับ10 รายครับนอกจากนี้ใน เพจข่าวยังมีข้อมูลเพิ่มเติมว่าในขณะที่เรียนอยู่ที่ลอนดอนนะครับประเทศอังกฤษ
This is a demonstration of Wirecast.
ผู้ชายคนนี้มีพฤติกรรมเป็น sexual harassment ครับคือเป็นคนที่ชอบ คุกคามทางเพศนะเผื่อผมแปลเป็นไทยนะเป็นคนที่มีพฤติกรรมชอบคุกคามทางเพศครับนะฮะ สำหรับผมมองว่าในตำแหน่งหน้าที่การงานที่ใหญ่โตขนาดนั้นครับมันเป็นอันตรายกับเด็กผู้หญิงหลายคนเท่าที่ดูคือชอบเรียกเด็กเข้ามาฝึกงานและก็จบด้วยการแตะ อัง
This is a demonstration of Wirecast.
บางคนถึงขนาดกระทำชำเราครับกลายเป็นผู้ป่วยซึมเศร้า เหยื่อแต่ละคนไม่กล้าดำเนินคดีเพราะพ่อของผู้กระทำความผิดมีตำแหน่งใหญ่โตแบ็คดีเหมือนกันครับนี่ ทางด้านทนายตั้มว่าอย่างนี้ครับวันนี้ผมเลยขอเสี่ยงครับว่าผมนี่ไม่ใช่นพรนะเพราะว่าคุณนพรนี่ไม่ยอมเสี่ยงอะไรอยู่แล้วครับผม วันนี้ผมเลยขอเสี่ยงเปิดเผยความจริงเพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับผู้เสียหายครับ ยังไงผมก็ขอให้ทางพรรคทำการตรวจสอบเพิ่มเติมด้วยครับส่วนเจ้าตัวไม่ต้องออกชี้แจงอะไรกับผมนะครับ ไปตามหมายเรียกก็พอ เพราะเหยื่อนะครับเริ่มทยอยไป
This is a demonstration of Wirecast.
ให้การกับเจ้าหน้าที่แล้วครับตัวผมเองก็ยอมเสี่ยงหมิ่นประมาทครับถ้า กล้าก็มาเพราะหลักฐานผมแน่นจริงๆครับนั่นว่าและก็คุยทับอีกต่างหากด้วย นักการและก็มีการติดแฮชแท็กครับนักการเมืองภัยสังคมแฮชแท็กเหยื่อที่เคยถูกบุคคลนี้กระทำผิดมาโดยตลอดนะครับ นี่ ทางด้านเดนีเองบอกว่าขอบคุณ นะภาพและข้อมูลจากแอดสิทธาเบี้ยบังเกิดเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนประหยัดน้อยครับ
This is a demonstration of Wirecast.
ผมยอมเสี่ยงครับนะฮะ แต่ถ้าเผื่อเป็นผมเป็นนุพรนี่ไม่เล่นด้วยครับเพราะว่าไม่ยอมเสี่ยงในทั้งสิ้นครับ จะเอาชีวิตเข้าแลกนี่ไม่มีทางครับผมนะฮะเราทำเท่าที่เราทำได้ครับ <laughs> ไม่เหมือนทนายตั้มนะฮะนี่ยอมเสี่ยงครับเอาชีวิตเข้าแลกไม่ว่ากันนะครับแต่ว่าก็ได้ผลนะเพราะว่าคนก็รู้จักทนายตั้มไปทั่วประเทศครับผมนะฮะคุ้มนะครับคุ้มมากทีเดียวครับถึงจะเสี่ยงแต่ก็คุ้มครับ แต่ว่าถ้าเผื่อใครที่ทำงานมาแล้วชั่วชีวิตนะครับอยากจะเกษียณอายุราชการแบบ
This is a demonstration of Wirecast.
สวยๆนะครับอยากจะกลับมาอยู่ที่ตัวเมืองที่ไปมาสะดวกนะครับไปมาสะดวก ไม่ว่าจะไปขนส่งไปศูนย์การค้าไปสนามบินนะครับไปโรงพยาบาลแบบนี้ครับ เดินทางเดินเหินนี่ครับสะดวกสบายอยากจะซื้อบ้านแล้วก็ดูแลง่ายครับ ไปที่นี่ครับทางด้านสไตล์เป็นทางด้านเจริญทรัพย์โมเดิร์นโครงการ2อยู่ที่ซอยรุ่งโรจน์นะครับเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียว3ห้องนอน2ห้องน้ำ1ห้องครัว1ห้องรับแขก1ห้องรับประทานอาหารนะครับแล้วก็รวมทั้ง ด้านหลังมีห้องซักล้างด้วยด้านหน้ามีลานจอดรถถึง2คันด้วยกันครับ
This is a demonstration of Wirecast.
ซอยรุ่งโรจน์นี้ทางเข้าตรงข้ามกับวัดดำพระทำเป็นจังหวัดอำนาจเจริญนะครับเป็นบ้านเดี่ยวคุณภาพโดยคนรักบ้านคุณเกตรับประกันนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นบ้านเดี่ยวแต่ว่ามีการตอกเสาเข็มทุกหลังครับ วงกบประตูใช้ไม้แคน และก็ในโครงการเองมาพร้อมทั้งสนามเด็กเล่นสปอร์ตคลับและก็สวนสุขภาพครับซื้อวันนี้จองวันนี้แถมฟรี8รายการนะครับมุ้งลวดเหล็กดัดพัดลมดูดอากาศห้องน้ำชุดซิงค์ครัวปั๊มน้ำอัตโนมัติถังเก็บ
This is a demonstration of Wirecast.
น้ำแกรนิตติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นประปาไฟฟ้าพร้อมสับครับ ถ้าเผื่ออยากจะดูความคืบหน้าของโครงการโทรหากริงกลางหาคุณสุนันท์ครับนะฮะ 0856321118 045314469 บ้านคุณภาพโดยคนรักบ้านนะครับ ก่อสร้างด้วยวัสดุคุณภาพจาก SCG เจริญทรัพย์โมเดิร์นโครงการ 2 ซอยรุ่งโรจน์ทางเข้าตรงข้ามกับวัดดำผราครับทางไปจังหวัดอำนาจเจริญ หลังจากที่มี บ้านแล้วอยากจะมี
This is a demonstration of Wirecast.
รถทีนี้ครับไปที่นี่ครับไปที่ อิซูซุตามปากภาคอีสานวารินชำราบเดชอุดมน้ำยืนและก็บุญทริกครับซึ่งเขาก็เป็นตัวแทนจำหน่าย อิซูซุนะฮะเครื่องยนต์ 1.9 DDI และก็ 3.0 DDI Blue Power พลานุภาพพลิกโลกอย่างแท้จริงแรงจัดแต่ว่าประหยัดน้ำมันครับ เครื่องยนต์ 3.0 ให้แรงม้าสูงถึง 190 แรงม้าตัวแรงบิดนะครับ 450 นิวตันเมตร ในขณะที่เครื่องยนต์ 1.9 ก็ให้แรงม้านะครับอยู่ที่ 150 แรงม้าตัวแรงบิด
This is a demonstration of Wirecast.
350 นิวตันเมตรครับ มีทั้งเกียร์ธรรมดา 6 สปีด และก็เกียร์ออโต้ 6 สปีดให้คุณเลือกครับทั้งกระบะตอนเดียวกระบะแคปกระบะ4ประตูกระบะ4ประตูยกสูงอย่างเช่นรุ่น Highlander หรือว่าจะเป็นออฟโรดอย่างเช่น B-Cross แล้วก็รถ MPV อเนกประสงค์ก็คือตัว Mu X ครับ ดูภายนอกนี่เหมือนรถ SUV ขนาดใหญ่ครับสวยงามมากส่วนภายในก็ฮารุฮาราประหนึ่งว่าเป็นรถเก๋งซีดานครับ สวยจริงๆครับทั้งภายนอกภายในเบาะนี้เป็น7ที่นั่งนะครับแบบเบาะนี้คูณแม็กซ์เลยนะครับ
This is a demonstration of Wirecast.
อากาศร้อนๆถ้าเปิดเราจอดไว้กลางแจ้งนะครับเข้าไปนั่งนี่เย็นสบายครับเพราะว่าเป็นเบาะคูณแม็กซ์แล้วก็มีกล้องนำทางเป็นระบบ ADAS ครับกล้อง2ตัวเลยครับ แล้วก็เมื่อเดือนตุลาคมปี 64 ที่ผ่านมานะครับเขาได้มีการ ปรับปรุงโฉมอีกครั้งหนึ่งภาษานักเลงรถเขาเรียกว่าเป็น minor change ครับ ก็คือปรับปรุงภายนอกภายในใหม่แต่ว่าเครื่องยนต์บล็อกเดิมครับกระจังหน้าปรับใหม่เพิ่มสีเทาให้ด้วยครับล้อแม็กลายใหม่ครับ ทั้งกระบะตอนเดียว กระบะแคบกระบะ4ประตูกระบะ4ประตูยกสูงคือรุ่น
This is a demonstration of Wirecast.
Highlander และก็รถออฟโรดก็คือ V-Cross และก็รวมทั้งตัว Mu X ด้วยครับท่านเลือกซื้อเลือกขับได้ Isuzu ตังปากภาคอีสานทั้ง4สาขาครับ แม่โฉบเฉี่ยวจริงๆครับ ส่วน Easy ทิ้งครับ Easy เองก็เป็นสาร Full Synthetic นะครับสามารถที่จะเลือกเติมได้ที่ห้องน้ำมันเครื่องเพียงแค่10นาทีจะเห็นความแตกต่างเกิดขึ้นเครื่องเดินเรียบเสียงเงียบลดการสึกหรอลดควันดำเพิ่มแรงม้าอัตราการเร่งแซงดีขึ้นคำว่าเหยียบแล้วลื่นปึ๊ ดลื่นปึ๊ดเป็นอย่างไรสัมผัสได้เมื่อคุณใช้
This is a demonstration of Wirecast.
Easy นี่คือสินค้าไทยคุณภาพส่งออกนะครับ คุณภาพส่งออก Easy ใช้ง่ายสบายใจสามารถเลือกเติมได้ที่ถาวรยางยนต์ทั้ง3สาขาอุบลวีนานันท์ตรงข้ามกับปั๊มปตท.หัวสนามบินสสยนต์ด้านข้างทุ่งศรีเมืองอุบลสวิตถนนคลังอาวุธ CBN ทางไปแมคโครด้านซ้ายมือและก็ฝั่งวารินเรืองทวีห้าแยกวารินร้านแสนลักออโต้สวิตตรงข้ามตึกดีแท็ทางไปจังหวัดศรีสะเกษ Easy ใช้ง่ายสบายใจครับ
This is a